อืม ดูเลยครับอาจารย์ นี้หมู่บ้านเราพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับอาจารย์ ผมรู้สึกว่าดีมากเลยหมู่บ้านพัฒนา
อืม มันก็ดีอ่ะ แต่ข้าว่ามันเหมือน ขาดอะไรไปสักอย่าง
จะขาดอะไรอีกอาจารย์มันดีขนาดนี้
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าด้วย ที่สัมผัสมาได้อะ มันยังขาดอยู่จริงๆนะไอ้สอง ฝากช่วยดูอะไร เพิ่มเติมให้หน่อยละกัน เพราะมันรู้สึกว่าขาดจริงๆหามาให้หน่อยเอาไว้สมกับที่ไปร่ำเรียนมาน่ะ
ได้เลยครับอาจารย์งั้นเดี๋ยวผมหาข้อมูลก่อนนะว่าตอนนี้มีอะไรน่าสนใจ
อืม
ได้เลยครับผมรับทราบ
ลองไปหาโครงการดีๆมานะ
ได้เลยครับ
อืม จะทำวิจัยอยู่แล้วนี่
อืมอาจารย์
อ่ะ
ผมเจอโครงการน่าสนใจครับอาจารย์
ไหนมาดูดิ
มันชื่อว่า โครงการบัตรดินดีครับอันนี้
บัตรดีๆเหรอ
เออบัตรดินดีครับบัตรดินดี
อ๋อบัตรดินดีโอ้โทษทีโทษทีกินน้ำแข็งลิ้นชาพูดผิดพูดถูกบัตรดินดี เฮ้ยโครงการเนี่ยดี
อืม
จากที่แบบตอนที่ข้าไปสอนไปอะไรอย่างนี้มาเนี่ยโครงการเนี่ย work ถ้าเองเอาโครงการนี้มาใช้เนี่ย ข้าว่าเยี่ยมเลย
อืม
แนะนำเลยนะ
น่าสนใจมากเลยครับอาจารย์
เองลองดีลกับไมค์ดูยังไงไมค์ก็ร่วมมือกับเราแล้วนี่ใช่ไหมเผื่อจะได้อะไรที่มัน มีลู่ทางที่ดีขึ้นที่จะเจาะให้ชาวบ้านเอาโครงการเนี่ยไปปรับปรุงไป adapt ใช้
ได้เลยครับอาจารย์เดี๋ยวผมไปกระจายข่าวเอง
ได้
รับทราบ
เยี่ยมมากไอ้สอง
อืม น่าสนใจน่าสนใจส่งให้มายดูดีกว่า เออฮัลโหลมายบ้างปะ ว่างคุยปะตอนนี้
เออว่าไงสอง
เออเนี่ยพอดีเราอ่ะเห็นโครงการบัตรดินดีเว้ยเออมันน่าสนใจมากนะน่าส่งให้ผู้ใหญ่บ้านดูมากนะ
อืม อืมอืมลองส่งมาดูเดี๋ยวฉันดู
เออเดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้ดูแป๊บแป๊บ แป๊บนึงนะ เออฮัลโหลเราส่งไปให้แล้วเนี่ยเห็นเปล่า
อ๋อเออเห็นแล้วมันน่าสนใจดีนะสองพอดีอ่ะผู้ใหญ่บ้านอ่ะเขาอยากแบบได้โครงการดีๆไปเสนอแบบชาวบ้านอยู่พอดีเลยเดี๋ยวเราลองไปคุยให้ก็ได้นะ
อืม พูดงี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย โอเคได้เลยเดี๋ยวฉันจะรับเรื่องไว้รับทราบ
โอเค เดี๋ยวได้เรื่องยังไงเดี๋ยวฉันบอกอืมอืม
โอเคจ้า
โอเค ขอบใจมาก
อืม
อาจารย์ไคไขกระจ่าง จะไขกระจ่างได้ทุกเรื่องไหม มาเอาใจช่วยกันในตอนต่อๆไปนะคะ หยุดเผาแล้วจะทำลายอย่างไร นำมาเป็นอาหารสัตว์ นำมาอัดเป็นก้อน หรือทำการหมกเพื่อใช้เลี้ยงสัตว์ ลดต้นทุนด้านอาหาร สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ไถกลบลงดิน เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ลดต้นทุนการผลิต เป็นวัสดุเพาะปลูก เปลือกข้าวโพด ฟาง สามารถนำมาใช้เป็นวัสดุเพาะปลูกได้ต่อ เช่น การใช้ฟางคลุมหน้าดิน สร้างรายได้ ลดต้นทุนการผลิต ผลิตปุ๋ยหมัก นำเศษวัสดุการเกษตรที่เหลือทิ้ง มาทำการหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมี ลดปัญหาสิ่งแวดล้อม ลดต้นทุนการผลิต พลังงานทดแทน ผลิตเชื้อเพลิงอัดแท่ง เพื่อใช้ในอุตสาหกรรม หรือครัวเรือน สร้างรายได้ ลดต้นทุนภายในครัวเรือน รู้แล้วนะ